ฟ้างามงามพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ สิพาไปเก็บเห็ดอีกละมื้อนี้อุปกรณ์พี่น้องเอ้ย <laughs> อุปกรณ์ยายอิงเตรียมพร้อม ว่าสิพาไปเก็บเห็ด เอาละจ้ะย่างกันค่ะย่างไปกับยายอิงเนาะ กระตาพร้อมค่ะ มีทั้งน้ำมีทั้ง energy drink <laughs> ที่ขาดบ่ได้ก็คือ นี่สองสิงนะคะ เมื่อวานนี้พี่อิงไปเก็บทั้งปลาอ่าริงวูดค่ะบ่ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเบิงเพราะว่าพี่อิงไปกับน้องเขานะคะ ก็ได้มาเต็มกระตาค่ะ เดี๋ยวให้แม่เว้าก่อนให้แม่เว้าก่อน ได้มาเต็มกระตามื้อนี้อากาศดีมากค่ะ พี่อิงก็เลยมาทั้งนี้มาทั้งปลาเอวอนอีกก็สิมาจอบเบิงเห็ดเผิงหวานค่ะ เมื่อวานนี้ได้แต่ได้แต่อ่าได้ได้หลายเห็ดค่ะ เห็ดเผิงขาลาย เห็ดเห็ดอ่าผึ้งหวาน เห็ดเกาลักเมื่อวานนี้ได้หลายนะคะเมื่อนี้เบิ้งพี่น้องเบิ้งอากาศดีดีพี่อิงให้เบิ้งอากาศก่อนเนาะเนี่ยค่ะป้าย อันนี้พี่อิงอยู่ถึงถึงโน้นสูงนะคะ อยู่เทิงโน้นสูงนี่ป่าก็สิเป็นลักษณะนี่อันเด้อเฮาสิไปป่าข้างล่างนั่นเด้อค่ะ เด้อเดี๋ยวไปจอบเบิ่งอีกเนาะอ่ะพี่อิงก็หาอยู่ผู้เดียวนี่แหละค่ะป่านี่บ่มีไผญาติก็หากับน้องทิกซี่เบลน้องโทบี้ล่ะค่ะอ้าวเดี๋ยวไปเห็นดอกเห็ดแล้วพี่อิงสิถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาหาทั้งป่าเก่านี่ล่ะเด้อพี่น้อง ที่พี่อิงหาไปกระตาหนึ่งมื้อนั้นกับลูกๆหายางเบิ่งเนาะค่ะเนาะป่ามันก็สิเป็นสีหกๆจักหน่อยตรงนี้มันสิเป็นคล้ายๆตีน ตีนหมอไปหาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งดูมีบ่เห็นบ่ค่ะก็หาเบิ่งค่ะนะคะ พี่อิงก็ย่างค่อยๆค่อยๆหา มาค่ะพี่น้องพี่อิงเห็นละเออพี่อิงเห็นละเห็นละเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่นี่ค่ะ เห็นแล้วค่ะ ป่าเก่านี่แหละพี่น้องเพราะว่าที่มันเน่าหลายๆนะมองนะพี่อิงบ่ได้มาประมาณมื้อนี้มื้อที่สามเนาะเนี่ยเขาก็สิเกิดประมาณนี้เด้อพูนขึ้นไปนะที่ว่าพี่อิงเจอมองนั่นที่ว่ามามามือก้อนนั่นสี่หาดอกมองนั่นค่ะนี่ค่ะ งามงามอยู่ค่ะก็สิมาหาป่าเก่านี่ละค่ะ ว่ามันอีมีดอกเหลืออีกอยู่บ่เพราะว่ามันก็ยังมีอยู่ค่ะ เดี๋ยวพี่อิงตัดขาก่อนเด้อจ้ะเด้อพี่อิงตัดขาก่อนนี่ค่ะได้อยู่ค่ะอันนี้ได้อยู่พี่น้องโอ้ยแดดแดดกระซองตายายอิง พี่น้องเห็นบ่ นี่ค่ะ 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 อ่อนๆเนี่ย นี่ล่ะ เดี๋ยวเก็บดอกอ่อนๆนี่ก่อนนะพี่น้องเนาะนี่ เดี๋ยวพี่หญิงตัดกันเด้อ ออกห่างๆพี่น้อง อ้ายเอ็ดพึ่ง แต่ว่าก็ยังอ่อนอยู่ เดี๋ยวพี่อีกเอามีดกัน ยังอ่อนอยู่ค่ะ อืมตัดขาเขาไว้ คือเก่า ก็ยังถือว่าได้อยู่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ลูก ฮะ เห็นบ่คะ ไปย่างย่างย่างเบิ่งดู มีอีกบ่โอ้ย อันนี้แม่ก็เห็นแล้วไปต่อต่อต่อ ไปโอเคย่างเบิ่งย่างเบิ่ง แม่อยากได้เห็ดเผิงหวาน โอ้ย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกันเด้อ เบิ่งดู ย่างต่อดู หาต่อพี่น้องมันเห็นบ่ลองหาเบิ่งเด้อ เอาเบิ่งให้พี่อิงน้ำเด้อค่ะ พี่อิงสาดกล้องไป เพราะว่าพี่อิงเก็บ เก็บเพิงหวานไปหลายดอกแล้วมองนี่นะเมื่อก่อนนะแล้วมันกะ มันกะ มันกะแก่ไปน้ำเนาะมันกะเฒ่าไปน้ำพี่น้องแล้วที่นี่ พี่อิงมาหา มาหาซ้ำมันนะ เออไปหาให้แม่เลยไปเลย ค่ะไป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 เดินมันอีได้บ่มือนี้ ได้บ่ได้กะเอาแค่ฟิว กะมีความสุขแล้วค่ะ มาอีกปลาหนึ่งเราได้พี่น้อง เห็นอยู่สามสี่ดอกเลยค่ะ แต่ว่าดอกนี้เน่าเห็นบ่ มันสีหมูแบบนี้ล่ะ เอามาเบิ่งดอกใหม่ ดอกน้อย อืมสองดอกตรงนั้นนะมันบ่ อืม อึ๊บอ่ะ นี่ค่ะเอาเก็บวางไว้ก่อนเด้อเดี๋ยวพี่อิงจังอีตัดขาเด้อจ้ะเด้อ มือหนึ่งก็ถือกล่อง มือหนึ่งก็ นั่นเห็นปะ พูนอีกดอกหนึ่งพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง นะคะ ยังไม่ได้หาทัวดิ คือมาแล้วก็มองเห็นเออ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 ย่างย่างเข้ามาจุดที่เราเคยไปหา แล้วก็มองเห็น ยังไม่ทันได้หาทัวค่ะ นี่ <laughs> นี่นี่นี่เออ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 น้องหาเห็นน้องหาเห็น เดี๋ยวพี่อิงหาเบิ่งจักหน่อยกันเด้อพี่น้อง คันเห็นแล้ว เดี๋ยว สิอัน ถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะ เพราะว่าหญ้ามันหกจ้ะ ขออนุญาตตัด ตัดขามันก่อนเห็นว่านะหญ้ามันหกเห็นบ่ เอาไปทั้งพุ่นอีกแม่นบ่ โอเคไปพุ่นอีก เดี๋ยวแม่ตามไป อีกดอกค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี่น้องเขาได้เต็มกระตาเขาโอ้ยเขามีความสุข พี่อิงก็บ่บ่ได้เอากับเพิ่นดอกค่ะ พี่อิงก็ให้เพิ่น เก็บซอยเพิ่น เนาะ เพราะว่าพี่อิงหูปลาพี่อิงก็มาเก็บเอานี่ เห็นบ่นี่ นี่ก็เริ่มได้แล้วนั่น ค่ะ เดี๋ยวพี่อิงย่างต่อเอ้ยนี่ดอกนึงพี่น้อง นี่ ดอกนึง นะคะ อันปลามันหกเด้พี่น้องเนี่ยหญ้ามันหกหกนี่ ดอกนึง ดอกนี่งามจ้ะ เอาละเดี๋ยวพี่อิงตัดขากันเด้อ ตัดขามันก่อนจ้ะ เห็นว่าพี่น้อง อันนี้มันหมู่แล้วค่ะ ดอกมันหมู่ละ เนี่ย เมื่อวานนี่หอดแซ่น้ำเห็ดนะ อีกดอกหนึ่งค่ะ ดอกอ่อนๆน้อยๆมื้อก่อนนั่นมายังบ่เห็น ป่านี่ยังบ่ใครเห็น มื้อนี้ได้เห็นแล้วค่ะ ออกใหม่ๆนี่พี่อิงก็สิมาจอบ มือเป็นมือ มันก็สิได้ดอกอ่อนจังซี่ค่ะ พี่อิงมักดอกอ่อนแบบนี้ล่ะ เห็นว่าน้ำมันท่วมมันก็ ว่าอันบ่มีเนาะเมื่อวานนี่ไปโอ้ยเพิ่นม่วนมาสั่นน้องนี่อีกดอกนึงพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ค่ะ เห็นน้ำพี่อิงบ่นี่ นี่ นั่น นั่นนี่ดอกแบบนี้พี่อิงมัก นี่ค่ะต้องส่องเบิ่งดีๆเลยพี่น้องจ๋านี่ ดอกแบบนี้พี่อิงมากสุดๆเลย แกงคือเห็ด แกงคือเห็ดปวกละจ้าเนี่ยเนี่ยค่ะ เห็นบ่ หันได้หลายเติบบ่เด้ เอาหาต่อพี่น้องหาต่อ